คู่เอกนะครับคู่ต่อไปครับส่วนคู่นี้ยกที่3ครับมัจจุราชแดงน้ำเงินเพชรอนันต์ครับ
เอาละครับยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับมัจจุราชเพชรอนันต์นี่เรียกว่าจังหวะหลักเหลี่ยมเนี่ยดูได้เปรียบนะครับออกแข้งแทงเข่าโต้ตลอดแต่ว่าโอ้โหมัจจุราชนี่ก็มีลูกพลิกเกมตลอดเหมือนกันนะครับทั้งศอกทั้งหมัดนะครับแล้วก็ลูกตื้อลูกทรหดนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปเอาละครับก็บอกว่ามาชกกรุงเทพนี่แตกไปแล้ว200กว่าเข็มนะครับโดยเฉพาะไฟล่าสุดนั้นก็30เข็มครับไฟนี้จะมีแตกให้เห็นหรือเปล่านะครับแต่ยังคงเดินเบียดตลอดนี่นะครับออกไปจิ้มท้องจิ้มหน้าตามสไตล์เลยนะครับ
แพ้ชนะไม่รู้เลยครับ แต่ว่าเรื่องหัวจิตหัวใจความเป็นนักสู้นี่เต็มที่เต็มถังครับมัจจุราชครับ การันตีว่าสนุกครับเอาแข้งขวาครับแม่เจอเข้าไปนี่สะเทือนเหมือนกันแหละครับเพชรอนันต์เจอแข้งขวาของมัจจุราชครับแข้งซ้ายมาโอ้มีศอกครับศอกสับมาครับศอกซ้ายหน้าแต่ว่าฉวัดเฉวียนไป
โอ้โหยังคงเดินตลอดนะครับนี่นะครับเพชรอนันต์นี่ก็พยายามนะครับสาดแข้งแทงเข่าสกัดเอาไว้แล้วก็วนไปรอบๆเวทีนะครับโดนเหมือนกันก็โดนเยอะนะครับทางด้านของมัจจุราชนี่แต่ไม่สนนะครับเขาบอกว่าผู้พิชิตความเจ็บปวดนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปเอานี่โอ้โหโดนศอกงัดลูกนี้นะครับแม่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ ตอนนี้พยายามจะใช้ร่างกายนะครับใช้ความสม่ำเสมอที่ชกอยู่ตลอดนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่า
โอ้โห มีลูกปากมีแลบลิ้นครับ แตกไม่แตกครับศอกเมื่อสักครู่ที่โดนเข้าไปครับจังหวะก่อนหน้านี้ครับมัจจุราชครับแตกหรือยังครับ จับได้แทงคืนเจอแข้งขวามาครับโอ้โหทำเขาทำได้ครับพอโดนคืนมาเนี่ยทนไหวไม่ไหวครับ
เอาละครับเรียกว่าออกแต่ละดอกก็เนื้อเนื้อเน้นเน้นทั้งนั้นเหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรอนันต์ทั้งแข้งทั้งเข่าอยู่ที่การยืนระยะนะครับโดนมัจจุราชนี่บดเยอะๆนี่จะทนไหวหรือเปล่านะครับจะต้านไหวหรือเปล่านี่นะครับแข้งขวาดูครับ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเบียดเข้าหาโอ้โห เอาละครับทรงนี้นี่สนุกถึงอ้าวเบียดกันเอานะครับ
แม่ทรงแกโดนแล้วเหมือนเจ็บครับแต่แกทนได้นะครับมัจจุราชเดินเข้าไปต่อครับเจอเข่ามาเจอดักสับศอกยัดเข่าขวาคืนไปครับโอ้โยนเข่าซ้ายคืนเหมือนกันครับเพชรอนันต์ครับอู้แล้วสับดอกนี้ครับแม่ต้องกากบาทเอาไว้เลย
นี่นะครับความแข็งแรงโดนก็ไม่สนนะครับเบียดไปเรื่อยชวนทะเลาะไปเรื่อย ปั๊มไหนนะครับเอามาดูนะครับเพชรอนันต์ ออกแข้งขวามัจจุราชนี่เหมือนไม่มีโดนนะครับโดนเยอะด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีอาการนะครับพยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียวดูวงในแล้วก็ปล้ำแล้วก็ยัดเข่าได้สวยๆด้วยนะครับนี่นะครับโอ้โหเริ่มเด้งเริ่มตีทำได้ดีแล้วครับตอนนี้เอาครับเพชรอนันต์โดนเข้าไปเยอะๆทำท่าจะหยุดเหมือนกันแล้วครับตอนนี้
ดูครับ
น่าราคา
ตามสไตล์เดิมเลยครับพยายามจะปล้ำในเอาละครับเริ่มเห็นช่องนะครับวงในนี่ดูแข็งแรงดูได้เปรียบมาดูการไล่แขนนะครับการขวางนะครับของเพชรอนันต์
แม่
บิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ
มัจจุราชไม่สนครับเหมือนจะเห็นบ่อน้ำมันหรือเปล่าครับแม่แต่ว่าพอต้นน้ำดูครับเพชรอนันต์ก็ตั้งหลักได้แล้วครับต้นๆ ได้พักเหนื่อยแล้วครับมา ต้องดูครับยืดเยื้อเสียดสีทีต่อทีไปแล้วนี่จะเป็นอย่างไรครับดูครับมัจจุราชแม่แกไม่ใช่ตีอย่างเดียวครับแกมีปีกมาด้วยครับแกบินเลยครับ
โอ้โหเด้งเลยแหละครับเด้งโชว์ครับเด้งซ้ายอีกแล้วครับเด้งอีกซ้ายหนึ่งครับ
นี่ครับ
เพชรอนันต์พยายามโต้ด้วยการเสียบยัดคืนมาเหมือนกันนะครับเดินเข้าหาครับ 1-4 เดินแบบนี้ครับ เกมของมัจจุราชครับตีได้ไม่ได้ยังไม่ถนัดครับกรรมการจับแยก
วันนี้โชว์ความแข็งแรงเลยนะครับทางด้านของมัจจุราชเป็นมวยชกสนุกถูกตลาดอยู่แล้วนะครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับเอาละครับเพชรอนันต์
โอ้โห
ทำท่าจะโดนเข้าไปเยอะๆทำท่าจะช้าลงอาวุธนี่ดูเบาลงไปเลยนะครับ
ดูครับมัจจุราชครับเสียบเข้าไปเพชรอนันต์พยายามจะล็อกครับแต่ว่าล็อกไม่อยู่ครับดูครับมัจจุราชแกเลื้อยไปเรื่อยครับเลื้อยแล้วก็เสียบเข้าไป เพชรอนันต์จะแก้ยังไงครับดูครับมัจจุราชไม่สนแล้วครับซอยไปเรื่อยครับ ทั้งซอยทั้งเสียบครับ
ด้วยความตื้อครับด้วยหัวจิตหัวใจครับเช้าก็ถึงเย็นก็ถึงครับเดินเข้าไปต่อครับมัจจุราช ผลักไว้ครับไม่อยากให้เข้าใกล้ครับมีศอกครับมีศอกมาสลับครับแต่ว่ามัจจุราชยักคิ้วหลิวตาเลยครับบอกว่ามาเลยครับมาเลยครับหนักเท่าไหร่ก็มาเลยครับ
อ้าวเลือกแล้วเหมือนกันครับแม่จังหวะนี้เพชรอนันต์เหมือนจะเลือกเอ้ามัจจุราชแม่ข้างบนนี่สายไฟร่วงหรือเปล่าครับบนเวที
เอาละครับโดนท้อง
ดูเหมือนจะช็อตหรือเปล่าอ้าวยังมีเถียงครับยังมีเถียง
เข้าไปนี่ทำท่าจะหยุดนะครับแล้วก็ศอกอีกโอ้โหเอาเลยครับตอนนี้พอทำได้นี่ก็มาเป็นชุดเหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรอนันต์แต่ว่ามัจจุราชต้องพยายามนี่นะครับโอ้โหมาได้คืนชุดนี้นะครับสวยๆยัดไส้เข้าไปนะดอกเอาเลยครับ
เอ้า อ้าว อ้าว อ้าวเพชรอนันต์เหยียบสายไฟเส้นเดียวกับมัจจุราชเมื่อสักครู่นี้แหละครับ <laughs> ยังไงกันครับโอ้โหคู่นี้นี่ต้องบอกว่าต้องยกนิ้วให้ทั้งคู่ครับ
โอ้โหผัดกันตัวแข็งครับหรือว่าแย่งกันตายกันแน่ครับแบบนี้ครับโอ้เดินเข้าหาครับมัจจุราชครับ
โอ้โห
โอ
เจียนอยู่เจียนไป้ด้วยกันทั้งคู่นะครับโดนเข้าไปนี่ก็ออกอาการไม่ดีแต่ว่ามัจจุราชนี่ทนไหวแต่เพชรอนันต์นี่พอโดนเข้ามั่งนี่ทำท่าจะหยุดไปเลยครับ
ดูครับอ้าวเพชรอนันต์เดินสับศอกมัจจุราชเสียบเข่าเพชรอนันต์ยังไงครับมีจังหวะไหม มัจจุราชหมุนออกมาแล้วก็บินไป บินไปโอ้โหนี่ดูครับแม่ไม่ต้องมีโดนก็บินได้ครับทางล่างของมัจจุราช
ชั่วโมงนี้ไม่ต้องพูดถึงเรี่ยวแรงแล้วนะครับ ดูกันที่หัวจิตหัวใจล้วนๆครับยืนด้วยหัวจิตหัวใจล้วนๆครับ
อุ้ย
ผลักเอาไว้ครับขอผ่อนเกมหน่อยครับแล้วสับดอกนี้ครับเพชรอนันต์ครับมัจจุราชเดินเข้าไปยังดื้ออยู่ไอเด็กคนนี้มันดื้อมากๆครับตีไม่ตีครับเสียบขวาโต้ขึ้นมาเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โหเรียกว่านี่แหละครับเขาบอกว่าผู้พิชิตความเจ็บปวดครับทางด้านของมัจจุราชเรียกว่ามาชกทุกครั้งนี่คุณหมอจีรศักดิ์บุปผาชาตินี่มีงานทำทุกครั้งนะครับมัจจุราชเอาละครับนี่นะครับออกมานี่โชว์ความแข็งแรงวงในล็อกปั้มตีเอาไว้เลยนะครับ
โอ้โห จังหวะสุดท้ายครับเหลี่ยมนี้มัจจุราชได้ครับ ดูเพชรอนันต์ครับ พยายามขยับเดินเข้าไปมัจจุราชไม่เอาแล้วครับถีบเลยครับ อย่ามายุ่งกับฉันนะ มัจจุราชถีบครับถีบอีกแล้วครับดูครับไม่ให้เข้าครับถีบเข้าไปยอดอก เพชรอนันต์สะบัดหัวนิดนึงครับเดินเข้าไปหาจังหวะไม่มีจังหวะแข้งขวามาแล้วครับมัจจุราชบอกไม่รอครับมีจังหวะทำว่าอุ้ยต้องระวังศอกครับแม่เพชรอนันต์
ทั้งบูทั้งบุญนะครับเอาละครับยกสุดท้ายนี่มัจจุราชนี่ออกมาคุมเกมนะครับคอยดักถีบนะครับ มีหมัดแย่ไว้ด้วยนะครับ ทำลายจังหวะเอาไว้มาดูนะครับว่าทางด้านของเพชรอนันต์จะเร่งขึ้นหรือเปล่านะครับมีฮึดหรือเปล่าในยกสุดท้ายครับ
เดินมา4ยกแล้วครับยกนี้ขอถอยบ้างครับมัจจุราชบอกแบบนั้นนะครับ
ชกแบบนี้นี่จตุมีความสุขแล้วครับก่อน หมดเดือนมกราคมครับ
แต่ก่อนขึ้นชกนี่จ่าตู้กินยาแก้ปวดหัวไป4เม็ดเลยนะครับ
เรียกว่า ก่อนหน้านี้นะครับก็ก่อนหน้าที่มัจจุราชจะขึ้นชกนี่นะครับมวยของจาตุนี่ก็ โอ้โหพลาดท่าพ่ายแพ้เป็นว่าเล่นนะครับโดนน็อก6คนรวดเลยนะครับตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นมานี่แหละครับปลดล็อกให้กับตัวเองด้วยนะครับทางด้านของมัจจุราชแล้วก็ปลดล็อกให้กับค่ายปอพงสว่างด้วยครับ
ได้ไม่ได้เดี๋ยวดูครับเพชรอนันต์จะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับนาทีกว่าๆที่ยังเหลืออยู่ครับเพชรอนันต์ยังไม่ยอมครับ
พยายามเดินตัดเดินไล่ครับเพื่อจะมีจังหวะแล้วครับ แต่ว่ามัจจุราชนี่ดูครับสวมหมวกกันน็อกแล้วครับยกกาสูงครับ รัดกุมระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วครับ ยังเดินครับเพชรอนันต์
นี่นะครับถือว่ามีผลเลยนะครับมวยหยุดชกไปนานๆนะครับพอกลับมานี่ระบบการหายใจการยืนระยะยังไม่ดีนะครับคู่นี้นะครับเชื่อว่าถ้าทางด้านของเพชรอนันต์นี่ได้หายใจบ้างแล้วนะครับก็โอกาสที่จะได้ชกกันใหม่ก็มีนะครับแล้วก็เชื่อว่าเกมการชกน่าจะเร้าใจกว่าไฟนี้ด้วยครับ
โอ้โหเรือสังเวียนไปปีกว่าครับ กลับมาชกได้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับเพชรอนันต์ครับ ได้ขยับไฟนี้ไฟหน้าอีกครั้งหรือเปล่าครับภาคที่2กับมัจจุราชก็น่าสนใจครับ เดี๋ยวต้องฝากพี่อาลีครับฝากพี่ทีมงานเพชรยินดีครับเดี๋ยวดูครับว่าได้หรือไม่ได้แบบไหนครับ พยายามเดินต่อยมาต่อเลยครับ ยังไม่ได้ลดการ์ดซะทีเดียวครับเกมของเพชรอนันต์ครับ
เอาละครับพยายามจะฮึดนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหมัจจุราชนี่วันนี้นี่ ยกสุดท้ายนี่ออกมาเล่นฝีมือเลยนะครับ เอาละครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ โอ้โหนี่แหละครับทางด้านของจาตุปอพงสว่างนะครับโอ้โห ได้รับการ เสียงเชียร์นะครับจากแฟนมวยเลยนะครับวันนี้ปลดล็อกนะครับ ดูแล้วนักชกในค่ายนะครับก็แจ้งเกิดสำเร็จนะครับเล่นเอาจาตุนี่โบกผ้าด้วยความดีใจเลยนะครับเอาละครับกรรมการชูมือให้มัจจุราชนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับ แจ้งเกิดสำเร็จแล้วนะครับค่ายปอ.